สวัสดีก่อนนะเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนนะ วันนี้เราจะมาถามตอบคำถามเกี่ยวกับ เอ่อข้าวต้มแล้วก็เกี่ยวกับทุกคนที่ เออ ที่ทุกคนอยากรู้นะ โอเค เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลย ว่า มี เอ่อพี่ๆลูกเพจที่อยากรู้เกี่ยวกับข้าวต้มมี วันนี้เราจะตอบทั้งหมดสิบคำถามนะฮะทุกคนนะ โอเค เรามาเริ่มคำถามที่หนึ่งกันเลย ไป
ข้าวต้มอยู่จังหวัดอะไร
ข้าวต้มอยู่จังหวัดอะไรนะคะทุกคนบางคนก็อาจจะรู้แล้วแล้ว หรือบางคนก็ยังไม่รู้ข้าวต้มอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ข้าวต้มเป็นสาวอุดรนะคะทุกคนนะ โอเค ไปต่อคำถามที่สองกันเลย Let's go
ป๊าป๊ากับมาม่าทำงานอะไรคะ
ป๊าป๊ากับมาม่าของข้าวต้มทำงานอะไรนะคะทุกคน เอ่อตอบเกี่ยวกับมาม่าก่อนแล้วกันเนาะ มาม่าข้าวต้มอ่าเป็นพยาบาลวิชาชีพ ที่โรงพยาบาลอุดรธานีนะคะทุกคน อ่าแล้วก็ส่วนป๊าป๊าข้าวต้ม ทำรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ทำบ้านจัดสรร อ่าทำร้านอาหารแล้วก็บ้านจัดสรรเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าทำที่ไหน ก็คือ ตอนนี้เฟสแรกของเราอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะทุกคน ก็เร็วๆนี้จะมี
ไปหาพ่อเดี๋ยว
เอ่ออยู่ที่ ที่อุดรเราก็จะมี เออ
เออ
แล้วก็ไอ้วิเศษนะวิเศษนะ เฮ้ยโอ้ยหัวยังหัวยังหัวยังเอาต้มยำเอาจ้ะ ให้เอา เอาเดียวนะเอาเดียวอันนี้อยู่ที่ โอเค เออแล้วก็เราก็จะมีโครงการอยู่ที่อุดรด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวยังไงฝาก พี่ๆแล้วก็ลูกเพจทุกคนของข้าวต้ม เอ่อติดตามเพจสร้างบ้านของของทางป๊าป๊าด้วยนะเดี๋ยวส่วนที่ของน้องบัวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ดูตรงนี้ เออ เออ หัวอีหยังนี่ก็หัวใหญ่ฮะมันจะมาเออ ข้าวต้ม เฮ้ยอันนี้มานี่ ก่อนเลย คำถามต่อไปทุกคน
บ้านคือ อยู่ที่ไหน
บ้านคุณยายนะทุกคนต้องบอกก่อนว่าบ้านคุณยายเนี่ยจะมีสองบ้านก็คือ คุณยายของมาม่าเนี่ยทางของมาม่าเนี่ยจะอยู่ที่กุดจับที่เราเคยไปถ่ายคลิปก่อนหน้านี้อ่ะทุกคนที่เป็น ที่ทำเป็นสวนถั่วทุกคน อ่าส่วนที่บ้านคุณยายของป๊าป๊าเนี่ยอยู่ที่หนองบัวลำพูที่ทุกคนเห็นเคยไปถ่ายคลิปบ่อยๆก็คือ ฟาร์มนกยุงนั่นแหละทุกคน อ่าฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะขึ้นเอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยกูก็เลี้ยวแต่กูไม่ได้เลี้ยวหรอก กัดเลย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  ต้มเอาหัวป๊าป๊ามาเดี๋ยวนี้ ยืมใส่เนี่ยอยากใส่ด้วยกันละอันนี้ยังนี้เป็นนี้ยังเนี่ย เอาโอ้ย อ่าลูกเอามาเร็วๆหัวยังเบิ้งที่ใส่ที่ใส่อันนี้ปลาใส่ให้เดี๋ยว มาเอามาอยากใส่ด้วยกันแบบอยากใส่ด้วยกัน หมดแล้วดอกมือนี่คำถามน่ะ มามาเอาอีหลาอยากใส่ไหมใส่ดูใส่ มานี่มาใส่ให้เร็วๆโอ้ ดู มาเร็วๆมาเร็วๆ เอาดู วนวนละตัว มาเร็วๆมา เฮ้ยอยากใส่ด้วยกันนะใส่น้ำยานใส่น้ำเนี่ย เอา มาเร็วๆมาใส่ เฮ้ยหมดแล้วดอกมือนี้นะ มามามานี่ มันจะขาดลูกมันจะขาดมันจะขาดหยุด มาเลย นี่เลยนี่ ใส่ให้ใส่เลย ใส่ สวัสดีนะทุกคน เฮ้ยอีหลาวะอีหลางามวะอีหลาวะ
เอองงตัวเองอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมมันนิ่งจัง
โอ๊ย ใส่เลยลูกใส่เลยใส่เลยอืมนี่ นี่ โอ้ยเป็นมืดมืดตรงหันคือมืดเหรอวะ มาลูกมา มาเร็วๆมาตอบคำถามมันเจ็บก่อนเลย เอาเลย บ่เลี้ยวมือนี่บ่เลี้ยวหัวก็ได้ซีคำถามนึงใช่ไหม
ได้สามคำถาม
ได้ถามคำถามเองลูกมา อุ้ยคือเบื่อลูกแต่ว่าคือเบื่อแต่ว่าใส่กัน ใส่ไว้กัน มา ที่ใส่ละสูเรียวก็เห็น มา
คำถามต่อไปเลย
อะไรอะไรลูก
บ้านข้าวเจ้าไม่สวยกับบ้านข้าวต้มอยู่ห่างกันกี่กิโล
คำถามที่สี่นะทุกคนใช่ไหมล่ะ
ใช่
คำถามที่สี่นะทุกคนบ้าน บ้านข้าวเจ้า กับบ้านข้าวต้มห่างกันกี่กิโล ประมาณสองร้อยนิดๆนะทุกคนนะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบสามชั่วโมงได้นะทุกคน เออเออเออ โอเคคำถามต่อไปกันเลย
คำถามต่อไป ทำไมถึงเลือกข้าวต้ม
ทำไมถึงเลือกข้าวต้มนี่ทุกคน ดูนี่ บางคนสงสัยว่าทำไมถึงเลือกข้าวต้มจอมซนนะทุกคน ก็คือ มันไม่ได้เลือกทุกคนมันเหลือเลือก โอเคล้อเล่นทุกคน ก็ก็ไปเจอน้องตอนนั้นก็มีมีให้เลือกอยู่ สำหรับของเป็นหมีขาวนะทุกคนเรารู้สึกว่าเราถูกชะตากับข้าวต้มที่สุดเรา ก็ถ้ารู้ว่าจะซนขนาดนี้ก็จะไม่เลือกเลย โอเคไปคำถามต่อไปกันเลยทุกคน
ป๊าป๊าเป็นเพื่อนกับปู่แบงค์เหรอ
อะไรนะ
ป๊าป๊าเป็นเพื่อนกับปู่แบงค์เหรอ
ป๊าป๊าข้าวต้มเป็นเพื่อนกับปู่แบงค์หรือเปล่าเอา ก็คือ จะอธิบายยังไงดีคือเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะทุกคนแต่ว่าน้องแบงค์เนี่ย เอ่อ เป็นทำงานเอาเป็นว่า อธิบายแบบนี้ดีกว่าเพื่อนสนิทของป๊าป๊าข้าวต้ม เป็น เป็นหัวหน้าน้องแบงค์อ่าน้องแบงค์ทำงานให้กับเพื่อน ของ ป๊าป๊าข้าวต้มอ่าก็มันก็ไม่เชิงเป็นลูกลูกน้องเป็นอะไรกันเอาเป็นว่าเราทำงานทีมทีมเดียวกัน โอเคสรุปง่ายๆก็คือเราทำงานในทีมเดียวกันนั่นแหละทุกคนประมาณนี้อ่ะ คำถามต่อไปกันเลย let's go
ในคลิปที่ปู่แบงค์ไปเจอ ปู่แบงค์ไปหาข้าวต้มน่ะ ที่เจอปู่แบงค์ปู่แบงค์ไปหาข้าวต้มเหรอ
คลิปที่ปู่แบงค์มาหาข้าวต้มมาหาข้าวต้มที่บ้านใช่ไหม คือไม่ใช่นะคะทุกคนในคลิปนั้นเป็นบ้านของกุชชี่กับชาแนล อ่ะฮะก็คือเป็นบ้านของเพื่อนสนิทของป๊าป๊าข้าวต้มนั่นเองก็เราก็นัดเจอกันที่นั่นอ่าฮะ
ข้าวต้มจะไปกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่ ไหม กลับไปเยี่ยม ข้าวเจ้ากับข้าวสวยไหม
ข้าวต้มจะกลับไปเยี่ยมข้าวเจ้ากับข้าวสวยเมื่อไหร่ ก็คืออ่าตอนนี้เราก็หาเวลาว่างอยู่นะทุกคนถ้ามีโอกาสเราก็ จะกลับไปหาข้าวเจ้ากับข้าวสวยแล้วก็ไปหาคุณยายยง เร็วๆนี้แน่นอนทุกคนยังไงก็ติดตามในเพจกันเลย
Wow.
บ้านกุชชี่ชาแนลเป็นบ้านป้าป๋า
คำถามต่อไป
ข้าวต้มใช่ไหม
เอ่อบ้านกุชชี่ Channel เอ่อหรือว่าที่แมวที่เราเคยทำคลิปแมวราคาครึ่งล้านอะทุกคน เอ่อไม่ใช่บ้านของข้าวต้มนะทุกคนนะ เอ่อเป็นบ้านของเพื่อนสนิทของป๊าป๊าข้าวต้ม นั่นเอง คำถามต่อไป
บ้านมีโอกาสที่หกตระกูล ข้าวกับพ่อเจ้าแม่สวยจะได้เจอกันไหม
มีโอกาสที่ลูกๆทั้งหกของข้าวเจ้ากับข้าวสวยจะได้เจอกันไหม ก็จะบอกว่าโอกาสมันก็คงจะมีอยู่แหละทุกคน แต่ว่ามันก็คงจะยากนิดนึง เราก็ คงต้องรอโอกาสดีๆ เราก็คงจะอาจจะได้เจอกันนะคะทุกคนนะ อ่าฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วทุกคน หมดแล้ว <laughs> เราตอบวันนี้ไปทั้งหมดสิบคำถามด้วยกัน โอเค แล้วคำถามอื่นๆที่ทุกคนสงสัยหรือว่าอยากรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้ ใต้โพสต์นี้เลยนะคะทุกคนนะ แล้วเราก็จะมาไล่อ่านแล้วก็ตอบให้นะฮะ อ๋อ เออ แล้วก็มีคำถามหนึ่งอันนี้คือแถมมีคนถามมา คำถามคำถามที่สิบเอ็ดนะคะทุกคนคำถามนี้ก็คือคำถามแถม ก็คือ ก็ เอ่อมีคนถามเข้ามาว่าที่ข้าวต้มนะสวกตาป๊าป๊าฉีกไปสาม สามมิลนะฮะ อ่าได้เย็บหรือเปล่า ก็คือไม่ได้เย็บนะคะทุกคนแล้วก็ ดูแลรักษา ตอนนี้แผลก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ เร็วๆนี้ก็คาดว่าจะหายเป็นปกติ แล้วก็ ขอขอบคุณนะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจทุกความห่วงใยนะที่ส่งมาทาง Facebook ส่วนตัว อ่าแล้วก็ Facebook แฟนเพจ แล้วก็ทางช่อง YouTube Channel ของเรานะฮะขอบคุณ ลูกเพจช่องข้าวต้มมัด Channel ทุกคนเลยสำหรับความห่วงใยนะฮะทุกคนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายหน่อย นอนเดียวไว้ทำโดนตอบโดนทวดย้อนเดียว <laughs>